สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ที เอ็ม เอ็น คืนนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับ Honda Monkey นะครับ Limited Edition นะครับในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ มีเครื่องยนต์นะครับ สี่ จังหวะนะครับ สูบเดียวนะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะเพื่อนๆ ระบบ โอ เอช ซี สี่สิบเก้า ซีซี สามจุดหนึ่ง แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีกันเลยทีเดียวนะครับ แอดขอเรียกว่า monkey ทองแล้วกันครับเพื่อนๆนะครับ มีน้ำหนักนะครับรวม หกสิบสาม กิโลกรัมนะครับ เกียร์ สาม สปีดนะครับ หล่อ พรีเมียม น่ารัก โอ้ยไม่รู้จะเรียกยังไงดีครับเพื่อนๆนะครับ monkey รุ่นนี้นะครับ และรุ่นอื่นๆนะครับ ได้รับความนิยมอย่างมากในยุคนั้น แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังได้รับความนิยมในแบบ Limited Edition กันอยู่ ราคานี่แบบ ต้องใจรักจริงๆนะเพื่อนๆสำหรับกลุ่ม Super Cub แล้วก็ Monkey นะครับ มันมีความ Limited Edition นะครับ Gold Pulsating นะครับ เป็นศัพท์ที่เขาเรียกกันนะครับ จากรีวิวนะครับ Honda นะครับ Collection Hall Japan นะครับ ชุบเงานะครับ เกือบทั้งคันนะเพื่อนๆ ดูแล้วมันหรูหราพรีเมียมกันเลยทีเดียวเพื่อนๆ ถามว่าชุบจุดไหนบ้างนะครับ มีบังโคลนหลังนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับ ถังนะครับ แล้วก็โช้คหน้านะครับ บังโคลนหน้า แฮนด์นะครับ ไฟหน้านะครับ โอ้ย จะหรูหรากันไปไหน <laughs> ปัจจุบันนะครับสำหรับราคา monkey รุ่นใหม่ๆก็อืมเหยียบแสนกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะที่มีรุ่นนี้นะครับ Limited Edition ไม่รู้ว่ามีกี่คันนะครับ ทั่วโลกนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อมูลรถรุ่นนี้ หรือครอบครอง monkey ทองรุ่นนี้อยู่นะครับ สามารถมาแลกเปลี่ยนมาโชว์กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อยากจะดูจริงๆนะครับว่าในไทยมีกี่ลำ มี monkey กี่ตัวนะครับ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับ มาแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะเพื่อนๆ โอ้โห หกสิบสาม กิโลกรัมนะครับ อุ้มเหมือนอุ้มเด็กหรือเปล่า <laughs> แต่มันน่ารักมากเลยเพื่อนๆ ไม่น่าขี่เท่าไหร่นะครับ ถ้าครอบครองนะ ก็น่าจะเอาไว้ขี่ออกงานนะครับ ออกงานของ Honda นะครับ เอาไปโดนโดนลงโดนน้ำนี่ไม่ได้เลยนะเพื่อนๆ คือแบบมันต้องออกงานที่พิเศษจริงๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ชอบรุ่นนี้หรือมีรุ่นนี้นะครับ ก็ใต้คอมเมนต์ได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมพัฒนาช่องต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าเพื่อนๆ สวัสดีครับ